สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานการยิงระยะนะคะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Sokkia รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเปิดหน้าจอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทราบระยะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปที่ เอฟ หนึ่ง เอ็ม อี เอ เอส ค่ะ เพื่อทำการยิงนะคะ กด stop นะคะ ค่ะ ตัวนี้ค่าก็จะขึ้นมานะคะ จะมีค่า เอส ดี นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดหกเก้า นะคะ ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสี่สอง นะคะ ค่า เอช ดี ก็คือค่าระยะแนวราบนะคะ ค่า วี ดี นะคะ ก็คือค่าแนวดิ่งนะคะ จะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะคะ สำหรับวิธีการใช้งานการยิงระยะนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ